แอมแอม แอม สวัสดีทุกท่านครับเข้าสู่เกม FC Online หรือว่า FIFA Online สี่ ของเรานั่นเองนะครับ มาในกิจกรรมวันนี้ก็แน่นอนครับ เป็นสิ้นเดือนตุลาครับเข้าสู่พฤศจิกานั่นก็คือกิจกรรมลองดองเกลือประจำเดือนตุลาคมของเรานั่นเองมาอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมเก็บแต้มทุกวันนะครับที่อยู่ด้านขวานี้ก็คือจะเริ่มเก็บตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ก็อย่าลืมไปทำกันสำหรับวันนี้เรามา เสี่ยงกันดีกว่าว่า เราจะคุ้มไหมสำหรับเดือนตุลาคมนี้ ผมบอกเลยนะว่าผมไม่ค่อยได้เก็บเท่าไหร่เพราะว่าเดือนตุลาเป็นดวงที่ผมมีอีเวนต์เยอะมากๆ ก็เลยไม่ค่อยได้เข้าเล่นสักเท่าไหร่ แต่ก็ ออนเก็บของเกือบทุกวันนะครับ ย้ำว่าเกือบทุกวัน ก็มา สรุป ผลในวันนี้กันเลย โอเค คลิปนี้จัดไป ก็เริ่มไปที่ไอเทมก่อนเลยนะครับ เราก็ ไปเปิด Rostery ของเราก่อนนั่นเองนะครับ ไอ้กล่องอะไรวะเนี่ย เวอร์คาร์ด โอเค เก้าสิบห้า ไอเทม มาลุ้นกันว่าจะได้อะไรบ้าง โอเค เปิดเรียบร้อยครับ ไอเทมของเราก็จะประมาณนี้ ปั๊บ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  เฮ้ย เฮ้ย อะอะอะ ไอคอน บวกห้า โอ้ my god โอ้โห แล้วเมื่อกี้ก็เห็นไอเป็นไอคอนบวกห้า แล้วก็เงิน สามหมื่น เอ็ม ผมเห็นแวบๆ ใช่ไหม นี่ไง นี่ไง โอ้ my god คนดวงมันมาแล้วว่ะ ดวงเดือนตุลาผมว่ะ ขนาดผมได้เก็บน้อยนะเนี่ย เอาละครับ เราก็ เปิดเสร็จเรียบร้อย เราก็เริ่มจาก แพ็คก่อน เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ เอ่อ อื่นๆก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว โอเค ไป มาครับ เริ่มต้นจากแพ็คก่อน เราก็จะเริ่มเปิดแพ็คที่ ไม่มีอะไรก่อนเลย โอเค ในที่สุดผมก็เลือกการ์ดที่ไม่มีบวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปลุ้นกันเลย หนึ่งร้อยแปด ไอเทม ตัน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  ห้าจุดเจ็ดสาม billion ก็ ถ้าตามนั้นก็จะประมาณห้าล้านนะครับ ห้าพันล้าน โอ้ มีโอลิเซ่ด้วย โอเค ก็ ประมาณนี้ พอค่าเงินน้อยรู้สึกมันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ครับทุกคน ก็ไม่เป็นไร ต่อไปเป็นบวกตั้งแต่ บวกตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงบวกสี่นะครับ สี่สิบเอ็ด item ไปลุ้นกัน แปะ กาเบียล เจซุส หกจุดสี่สอง billion โอ้ ก็ประมาณ หกพัน ล้านนะครับ แล้วก็มีตัว ตื่นไม่ถึงหลักพันเลย เฮ้ย เอาไม่เป็นไรครับ เราก็ ไปดูต่อไป ต่อไปจะเป็นการ์ด เอ่อ มีผสมบวกจนถึงบวกห้านะครับ ที่จะลุ้น ไม่เยอะเท่าไหร่ ลุ้นกันตรันดันดัน แปะ เอสเกเจน เอสเกเจน มันเป็นค่าย สามจุดสามเก้า บิล billion สามจุดสามเก้า สามพันล้าน โอเค แล้วตัวอื่นก็คือ ไม่ถึงเลย อ๋อ Oh my god โอเค ไม่เป็นไรครับ ทีนี้เราเหลืออีเวนต์อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ใบ ซึ่ง กิจกรรมเดือนตุลาคือได้การ์ดฟรีเอเย่นบวกแปดครับ ก็คือการันตีบวกแปด ตัวนี้แน่นอน เรามาเปิดทีละใบดีกว่า เริ่มจากตัวที่มี ลุ้นเอา home ground แน่นอนก่อน บวกห้า stat ร้อยสามขึ้น ไป โอ้โห ไข่วะเนี่ย L O R Hello หนึ่งพันล้าน ไป เฟลสุดๆ ไปครับ ต่อไปเป็นคราปีนะครับ บวกห้า stat หนึ่งร้อยสี่ขึ้น เจสซี่ ลินการ์ด สามพัน ห้าร้อยล้าน ครับ จุกๆ ไม่ว้าวเลยทุกคน รู้สึกกิบมากตอนนี้ อ่ะ มาลุ้นอีกสามใบ ที่น่าจะมีโชคบ้าง มา เริ่มจาก มัลติคลาส ลุ้นบวกหกถึงบวกแปด ต้องเป็นบวกแปดเท่านั้นถึงจะคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มที่เราเสียเหงื่อเสียน้ำตา เปิดอะไรไม่รีรอ แต่เขาว่าบวกแปดออกบ่อย บอกเลยว่าติดบวกแปดแน่นอนครับ มาแล้วครับไฟมาแล้ว โอ้โห เห็นเลขเจ็ดมา เฮนริกลาสัน อ้าวมันก็ไม่แปด บวกเจ็ดครับ ปีครับ สิบห้าจุดสอง billion ไป ก็ตีไปถ้าเป็น patch เก่าก็จะเป็นประมาณ หมื่นห้าพันสองร้อย ล้านนะครับ ก็ใครที่อยากได้บวกเจ็ดไปตีบวกแปดก็ไปเจอกันที่ตลาดแล้วกัน มาครับ อันนี้ตำนานใบสุ่มเก็บไว้ ผม ผมสุ่มได้ เอาใบนี้ก่อน นี่กิจกรรมเราไม่รีรอ free agent การันตีบวกแปดแน่นอนครับ ก็คือ มันน่าจะหมื่น หมื่นล้านทุกตัว คิดว่า มันต้องเป็นสิบ มันก็ต้องขึ้นเป็นหลักสิบกว่า billion นะ มันต้องถึง ถึง ถึงได้ แต่ว่าบวกแปดมันแน่นอนแหละ ลุ้นกัน ฟิลิปลาม หกหมื่น หกสิบหกจุดเก้า billion ครับ ฟิลิปลาม บวกแปด เฮ้ยแต่ เฮ้ยแต่ฟิลิปลามก็ตำนานปี back to back ต้องไปดูก่อนครับว่า ขายขายได้แหละ ผมว่าขายได้แน่นอน แต่ว่าต้องไปดูว่ามันมีคนขายไหม เดี๋ยวว่าเขายังไงกัน เดี๋ยวต้องไปดูที่ตลาดอีกทีหนึ่งสำหรับฟิลิปลามบวกแปด ใครอยากไปตามเดี๋ยวผมลงไปขายไว้ให้ มาครับมาถึงช่วงการ์ดสุ่มที่สุ่มได้ ช่วงการ์ดไอคอนบวกห้า stat หนึ่งร้อยสี่ขึ้นไป เออ การ์ดดวง ผมว่าดวงผมจะมากับใบนี้แหละ ผมไม่เคยลุ้นไอ้การ์ดกิจกรรมที่มันได้มาเลย มันรู้สึกว่ามันได้ง่อยมากทุกคน แต่ว่าใบที่สุ่มได้ส่วนมากอ่ะ มันจะดีเว้ย เขาว่าอย่างนั้น ติ๊กที่บวกห้า stat up ขึ้นปรูส แล้วก็กด เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซา ห้าสิบเก้า billion ก็ อืม การ์ดฟรี ห้าสิบเก้า billion ก็ ถือว่าไม่เลวนะ โอ้ย รวมๆกับฟิลิป ฟิลิปรามที่เปิดผมก็ โอ้ ร้อยกว่า billion ขึ้นอยู่นะ เอาจริงๆก็ ถือว่า ว้าว ว้าวแหละ ว้าว เออ ว้าว ว้าว โอเค ตามนั้นครับเราไปต่อกันที่ มาครับ ต่อไปเป็น การ์ดเงินที่เราได้มา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน แปดร้อย ล้าน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยล้าน ผมได้มา เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ล้าน เดี๋ยวผมเปิดต่อ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหม ก็ตีไปเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นเจ็ดพันกับ แปดหมื่นแปดพัน คิดเครื่องคิดเลขก่อน ตอนนี้ ก็เป็นหนึ่งแสน หกหมื่นห้าพันล้าน อุ้ย ก็เกินหลัก อุ้ย เกินแสนล้านอยู่นะทุกคน รวมกับ บี พี Card ก็เป็นแสนหกหมื่นเก้าพัน โอเค ครับก็ขอสรุปกิจกรรม ลองดองเกลือประจำเดือนตุลาคมนะครับ เงินทั้งหมดที่ได้มาคือ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ล้าน หรือถ้าเป็นแผ่นใหม่ก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บิลเลียน ก็ประมาณนี้คือเงินเกินแสนล้าน ก็ถือว่าว้าวในระดับหนึ่ง ตอนแรกผมไม่ค่อยได้เก็บด้วย ก็คิดว่ามันน่าจะได้ไม่คุ้มนะ แต่ว่าเฮ้ยมันเกินกว่าทุกคน แล้วก็ตัวที่ได้มาก็คือเป็นฟิลิปลาม แล้วก็เอ็ดวิน วันเดอร์ซา สองตัวนี้รวมกันก็อยู่ประมาณก็ ไอ ร้อยกว่า billion ขึ้นก็สุดยอดถือว่า เกิน อุ้ยประมาณ สองร้อยกว่าสองร้อยนิดๆสองร้อยกว่ากว่า สองร้อยกว่ากว่า billion ประมาณนี้ก็ตีเป็น patch เก่าก็ประมาณสองแสนล้านนะครับก็โอ้แผ่นนี้มันว้าวอ่ะทุกคน เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเดือนตุลาถือว่า โอเคอยู่นะขนาดผมมีกิจกรรมเยอะนะเนี่ยทุกคน เราก็จะไปลองขายนักเตะยังไม่นับพวกนักเตะที่เปิดได้แบบ แบบหลักเล็กๆน้อยๆอ่ะค่าขายได้ก็ โอเคอยู่ก็ถือว่าเดือนนี้ผมบอกเลยว่า บูมมากถึงการที่เปิดมาผมยังรู้สึกงงกับค่าเงินแต่ก็โอเค รวมเงินจริงๆแล้วมันก็โอ้ มูลค่าก็สูงสูงใช้ได้สำหรับสายฟรีนะครับก็ เดือนถัดไปพฤศจิกาก็มาดูว่าเราจะคุ้มแบบนี้อีกไหมก็อย่าลืมติดตามกันด้วยเจอกันเดือนหน้าครับ บายบาย